คลื่นลมแรงครับวันนี้ มาดูนานาเขาวางอวนกุ้งกันนะครับ แถวหาดแสงจันทร์ของจังหวัดระยองนะดูนะ โน่น นาเขาไปกู้ขึ้นมาแล้วเราพาไปดูครับว่า จะมีตัวบ้างหรือเปล่านะอีกลำกำลังถืออวนลงจากเรือนะครับนะแต่เดี๋ยวผมพาลงไปนะครับ หาดแสงจันทร์ครับผมหาดแสงจันทร์ระยองนะพื้นที่เดิมๆนะครับ หน้านี้กุ้งกำลังเข้าครับเป็นกุ้งแชบ๊วย กุ้งแชบ๊วยกำลังเข้า มาดูคุณน้าเขา ได้บ้างป่ามีตัวบ้างไหม <laughs> ดูนะเนี่ย เมื่อวานฝนลงนะครับ นี่ฮะพอได้มีตัวนะ นี่ มีตัวอยู่นะสวยๆสวยๆนะครับ อีกลำกำลังลงไปนู่น นะก็อยู่ในความปลอดภัยนะครับใส่ชูชีพไว้นะ นู่นคุณยายออนอยู่นู่น นะยายออน กำลังเฉ่งอวนอยู่นู่นนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีติดบ้างไหมนะ นู่น นี่นะเขากำลังจะลงไป เก็บกู้มาแล้วครับผมมาช่วงประมาณสัก10 โมงนะ น้ำเริ่มลงไปแล้วนะครับเก็บมาบ้างแล้วนะ <laughs> นะ อันนี้กำลังไปใช่ไหม กำลังจะออกไปไหม ไปแล้วเนี่ยใช้พายนะครับเนี่ยหัวธงเนี่ยฮะกุ้งมันเข้าหน้านี้นะครับตื้นๆนี่แหละ ออกนอกหินไปนิดนึงนะก็วางยาวไปเลย นี่ ลมอาจจะเข้านะเสียงลมพูดแทรกกับลมเลยตอนนี้นะ เป็นวิถีของชาวประมงเรือเล็กครับคุณผู้ชมนะครับ เด็กๆหาเล่นอะไรกันอยู่นะ <laughs> น้ำลงเยอะนะปูหินน่าจะค้างโขดหินเยอะนะครับนะ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอแกกู้อวนกลับมาครับว่าจะมีตัวบ้างหรือเปล่านะเอาผืนใหม่ไปวางแล้วก็เก็บอีกผืนหนึ่งที่วางไว้อยู่นะครับ ก็เอาไปวางไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแล้วก็กู้ขึ้นมาได้แล้วนะครับประมาณนี้ นะ ดูไปยาวๆเลยนี่จำมาเลยครับ จำไปเลยฝ่าคลื่นนะวาบวาบ วาบไปเลยครับนี่โน่นนะ ออกไปวางนอกโขดหินไปหน่อยนึงนี่แหละครับแล้วก็วางยาวพรืดไปนู่นเลยนี่ฮะโอ้โห เก่งมากเก่งมากพายเรือแข็งครับกล้ามต้องแข็งนะ เดี๋ยวมาดูคุณยายเขาปลดอวนกุ้ง นี่ <laughs> เต็มถังแล้วมั้ง ว้าว เต็มถัง
จำได้เต็มที่กลับบ้านไม่ค่อยแล้ว
เอาไปหนแล้วใช่ไหม ยายบอกเอากลับบ้านไปหนแล้วนะ นะครับมาดูในถัง
แต่ทั้งมันมีพอจะ
สวยๆเพิ่งจะกู้มา นี่ <laughs> เด็กๆเลยโอ้ย มีโลนะผมว่าเนี่ยพื้นนี้ นะครับกองเต็มเลยครับคุณผู้ชม
อะไรเกต
ชมมาชาติไป
เราที่มาตายมาจะ8 โมงแล้วเขาด่ากันเพียบแล้ว
เหรอ ใช่ ดูฮะติดกันตัวสวยๆก็คุณผู้ชม ช่วงนี้ช่วงหน้า แชบ๊วยนะครับนะ นู่นแหละฮะไปถึงอะไรนะตุลา
ที่การตุลา
พฤศจิกานู่นแหละฮะนะครับค่อยๆหาช่วงนี้กำลังโกยครับ นี่เลย มาลิ้นหมาครับตอนนี้ เป็นลิ้นหมา เนี่ย นาดำเติมพลังแล้ว <laughs> นาดำ ไม่ได้ยินดม
ไม่ได้ก็คือเอาของอย่างเดียว
<laughs> นะตัวที่สวยเลย ตัวที่สวยครับ ยายแกปลดอยู่นี่นะ สดๆจากทะเลครับคุณผู้ชมนะ ไปผ่านไปผ่านมานะแวะได้ครับท่าเรือตรงท่าเรือยายหวานเนี่ยนะ หาดแสงจันทร์ระยองนี่แหละมาดูในกระติกกระติกกระติกนะครับ นะไปไหนละ
ไปบ้านแล้ว
เหรอ
แต่
อ๋อแกกำลังจะลงไปกู้ กำลังไปเหรอ เอาไปเก็บไว้รอดไม่ใช่ใช่ไหมหัว แต่นาดำกำลังไปกู้ครับ เอากระติกไปเลยเนี่ย เข้ากับวันนั้นไหมเอาไปรอบเมื่อกี้เนี่ย
มากกว่า
มากกว่าอุ้ย มากกว่าเมื่อคราวที่แล้วครับคือกระติกเนี้ย กระติกเนี้ยกัน คราวที่แล้วเนี่ยครึ่งครึ่งเลย นะแล้วแกบอกว่างวดเนี้ยโอ้โห เดี๋ยวรอแกขึ้นมาครับเดี๋ยวรอแกกลับขึ้นมานะ เดี๋ยวชมกันไปยาวๆว่าแกจะหมานหรือเปล่านะครับ นาดำแกใช้เครื่องนะฮะก็ทุ่นแรงหน่อย ทุ่นแรงหน่อยเดี๋ยวแกไปกู้มาอีก เหลืออีกกี่ผืนนะ
เหลืออีก 20
โอ้ ฮะ โอ้โห มากกว่านี่คือเต็มกระติกนี่เลยนะ สุดยอดครับกำลังโกยครับช่วงนี้กุ้งแชบ๊วยนะตัวที่สวยนะครับนะ เดี๋ยวรอน้าแกเดี๋ยวรอน้าแกแกเติมน้ำมันอยู่
save ไปก่อน save เพราะกลัวมันหมด
เออ ใช้เครื่องก็เบาแรงหน่อยนะครับ ใช้เครื่องก็เบาแรงหน่อย โอ้โหเต็มกระติกเลยแกบอกแกเอาไปเก็บไว้แล้วนะครับ ก็คือเอาไปขายแล้วไปขายที่บ้านแกนะครับ ตั้งร้านอยู่ตรงไหนนะอยู่
ตรงข้ามครัวซอเก่า
เส้น หัวสตอเก่า
ครัวซอเก่า
เดี๋ยวผ่านไป ทางนี้เดี๋ยวไปถ่ายในร้านน้าดำกันนะ
มีร้านขาย ทำ
ร้านขายอะไรนะ
ร้าน
ของชำ
ทำอ่ะ แม่กำลังนั่งขายอยู่
โอ้โห เดี๋ยวรอลุ้นตอนเข้านะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะแกตอนเข้านะ เด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานนะ ไปแล้วครับ ใช้เครื่องยนต์ก็เบาแรงหน่อยนะ ใช้เครื่องยนต์ก็เบาแรงหน่อย ไปแล้ว แต่แกไปกู้มาอีก4ปั้นนะครับนะเดี๋ยวมารอรุ้นกันอีก4ปั้นนะ อากาศดีครับวันนี้คลื่นอาจจะ คลื่นก็จะสูงหน่อยนิดนึงนะครับสำหรับเรือเล็กนะสำหรับเรือเล็กแต่ก็พอลุยได้ครับขนาดนี้ลมไม่แรงมากจนเกินไปนะ ไปแล้วสตาร์ทเครื่องไปแล้ว ติดง่ายอยู่นะ ติดง่ายอยู่ ว้า ใช้พายก็อาจจะประหยัดน้ำมันแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ใช้เครื่องก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยแต่ก็ ด้วยความรวดเร็วนะ ด้วยความรวดเร็วนะครับ เข้าถึงที่หมายได้ไวขึ้นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีเรือ หลายๆลำเนี่ยนะครับเรือเครื่องก็จะไปถึงที่หมายก่อนประมาณนี้ก็ได้วางตรงช่วงที่มันมีตัวก่อนประมาณนี้ฮะ นะครับแกจะจำหมายแกได้นะครับว่า ระหว่างโขดหินก้อนไหนก้อนไหนนะครับว่ามันเคยมีตัวติดอวนเนี่ยแกจะไปวางจุดที่เก่านะครับประมาณนี้ฮะนะครับ นะธงแดงๆของแกนะครับนะดูนะ เริ่มเก็บเลยเดี๋ยวผมจะส่องซูมเข้าไปครับว่าถึงได้ปะ ลองซูมเข้าไป พอซูมนี่ถ้ามือไม่นิ่งจอมันจะสั่นนะครับนะ ผมก็พยายามจะเอาให้นิ่งที่สุดนะครับ เริ่ม ดึงธงขึ้นแล้ว โอ้โหแกบอกว่าเต็มกระติกเลยเอาไปเมื่อเช้านี้นะครับเอาไปให้แม่แกขายแล้วนะครับ นะ นู่นเลย เดี๋ยวมารอแกเข้าอีกทีนะครับนะ มาดูของน้าเขาอีกผืนนึงนะครับ นี่ มีตัวกันหรือเปล่าโอ้โหนี่ นั่งแกะอยู่นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะตัวสวยๆ
เนี่ย
เนี่ยเรือโอ้โหคุณผู้ชม นี่2 โลขึ้นแล้วผมว่าเนี่ย โอ้โหเต็ม อาการ ก็ยิ้มได้นะถ้าติดอย่างนี้นะ <laughs> นะดำบอกว่าเอาไปกระติกหนึ่งแล้วนะ โอ้โห
ตาดำได้เยอะยังอ่ะตาดำอ่ะ
ไปกระติกหนึ่งแล้วอ่ะ
เหรอ
เอาไปกระติกหนึ่งแล้วอ่ะ
เยอะ
โอ้โหเพียบเลยครับคุณผู้ชม
ฮะ เอาเลยหัวมาไง
โอ้โห
เฮ้ย กุ้งอะไรเนี่ย เฮ้ยกินดีนี่วะ
อือหือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูออกมังวะ
ตรงนี้ดีแล้วตรงเนี้ย
ฮะ
ผมดีแล้ว
นี่ นู่นไปออกนู่นเดี๋ยวออกนี่อ่ะ
อ่อนตัวลง
มาดูนะครับปลดกุ้งยาวๆครับ
ออกได้
ออกหน้าวันซีนู่น
สดๆจากทะเลกันเลย
เอากุ้งกินมาเว้ย พอได้นี่ แต่ ยังไม่เห็นตัวแดงนี่พี่รู้ยังอ่ะ ฮะ
เอ๊ะไม่เคยโทรหากันเนี่ย
วัดสลาสามแต่ว่า
โอ้ยสามนะ
ฮะ
นี่ครับเจ้านี้ก็โอ้ โห ดูครับคุณผู้ชม ไม่น้อยครับ
พอได้อยู่วันนี้
เรียบเลย อันนี้ลูกค้าสั่งใช่ไหมใส่ถุงเนี่ย
เอาให้ป๋าเขา
โอ้ ตาแกสั่ง
ไม่เอาให้แกไปกิน
อ๋อ
ปีที่แล้วแกไม่มาแวะเลยไม่ได้กิน
<laughs> เนี่ยฮะโอ้โหเจ้านี้ ตัวที่สวยครับเขาเรียกว่ากุ้งแชบ๊วยนะทะเลของแท้
ป้าสวน อยู่กี่คน
<laughs>
ฮะ
ฮะ
สอง
สอ
กินกี่คน
สอง
จะได้ให้ถูกไหม
เนี่ย
พอแล้ว
เออ
ของท้าย
เอาไปขายเลยเนี่ยไม่ได้นั่นเลยตัดยางไม่ได้หลายวันแล้ว
<laughs>
เออท้ายพอแล้ว
เออเฮ้ยนี่แกก็แบ่งปันกันกินนะฮะ นี่
ไม่ได้ตัดยางไม่ได้หลายวันแล้ว
โอ้โห
จะว่าอะไร
กุ้งตัวสวยๆครับคุณผู้ชม มาแล้วนู่นได้กุ้งไปผัดกะเพราแล้วฮะ
เอาจะได้เอาถุงมาใส่สิ
<laughs>
จะแบกน้ำแข็งไปใส่ผ้า
นี่ครับ มันหมานครับช่วงนี้นะครับ นั่งแกะกันสดๆอย่างนี้เลยนะ <laughs> ดูกันไปยาวๆครับ เพียบเลยหัวนี้ปากนี้ มาแล้วครับมาแล้วอีกหนึ่งลำเข้ามาแล้วฮะ เดี๋ยวเราลุ้นกันยาวๆเลย อีกลำหนึ่งเข้ามาป่ะอีกลำนู้น <laughs> พระเอกช่องผมนะครับ มาแล้วลูกค้ามาแล้วฮะ โอ้ โอ้ ไประมัดระวังครับช่วงที่เข้ามาคลื่นมันใหญ่ สายมา ว้าว เต็มลำเอามาอีกหนึ่งลำ มาอีกหนึ่งลำ หน้าอ้วนกุ้งครับวันนี้ลุ้นกันยาวๆครับลุ้นกันยาวๆ
โอ
เป็น้ไงบ้าง เต็ม โอ้โห
โห เล
ดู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 
ย สวยมาก
โอ้ยคุณผู้ชม สุดยอดสวยสวย
ดู
สวย
โอ้ยตัวนี้ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
ไหวโอ้ยโย
สายใหญ่ๆครับ ช่วงโกยครับช่วงโกยหน้านี้นะช่วงโกย
ออกแล้วมันออกแล้ว
นะครับใครเร็วใครได้ครับช่วงนี้พุ่งเข้าแล้ว
ออกแล้ว โอ้ย
สดสดตัวโตๆไซส์สวยๆครับมาครับใครต้องการกุ้งสดๆนะ
เข้าแล้ว
หาดแสงจันทร์ระยองนะครับนะครับตรงท่าเรือยายหวานนะครับ นะครับ จากแยกยังรักลงมาจากถนนสาย3นะครับแยก PMY มานะครับ
โอ้ยกูก็ไม่รู้
นางยักษ์ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงมาก็ จะเห็นท่าเรือยายหวานตรงนี้นะครับมีประมาณสัก10 ลำนะฮะที่เรือเล็กๆจอดอยู่นะตามโขดหินเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้หน้ากุ้งครับใครต้องการกุ้งสดๆนะ เข้ามาได้เลย ไปแล้ว นี่เจ้านี้ที่ผมเปิดกระติกให้ดูนะครับนะ เต็มเหมือนกันครับเจ้านี้ ไปอีกหนึ่งหัวแล้วครับอีกหนึ่งปากไปแล้วหนักกุ้งนะเนี่ย <laughs> หนักกุ้งหนักเงินหนักเงินนะ ยาวๆครับโอ้โห เห็นแกได้เยอะขนาดนี้ก็ดีใจกับแกด้วยนะครับ นะ มีลูกค้ามาคอยจ้องจะซื้อแล้วครับ เนี่ย สั่งจองกันได้ครับ
สร้างให้เราปวดนี่น่าจะไม่
ก็มีไซส์280ไซส์300นะ มาดูเอา
จ้านี่พระแดงปวดรถนี่พระแดงยั่วจะปวดหนุนนะครับไม่ปวดหนุนนี่ แกจริงสองสี่คนปวดมาที่ปะ ลง มันเดินมาตั้งหน้ามันใช่ปะ ไอแตกแรก
นี่
ทะเลล้วนๆนะแจ๊บว่ายังขาดนะลูก
ล้วนๆครับ
ยัง
ใช่
ไม่ยังตื้อรอกรอกก็รัดได้แล้วนะลูกนะ
ใสสวย
ไปซื้อมาไปซื้อเหมือนกันค่ะ
สดๆนี่หวานจ้วยเลยนะครับ
ที่ร้านน่ะ จ้ะ โอ้ยค่ะ
เดี๋ยวสัก EP ผมจะเอาเตาแก๊สมาตั้งนี่ผัดกะเพราตรงทะเลกันเลยนะ
มีปูทะเล
ขอซื้อแกแล้วก็ทำผัดกะเพราเลย
รวมชอบลูกเราไว้ใจแล้ว ได้คนดวงดีดวง
โอ้โหได้กันคนละเยอะเลยครับ
เนี่ยเราปูนั่งเนี่ย
มันต้องสาวไปอย่างเงี้ยจะปลดง่ายนะ ถ้าสาวไปอย่างเงี้ย
เราทำกระโจกก็ได้ ไม่บางด้วย
แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าก็ได้เยอะกันพอสมควรนะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมโอ้โห ถ้าแกะเพลินๆแล้วนะ <laughs> แผนกขายก็มีนะแผนกขายของนายแก แจกกันเพลินเลยครับ
ได้ เดี๋ยวเราพ่อของเจ๊ เอาสามารถ แล้ว แล้วพอเราฝาเข้าเลยก็ต้องงดแบตเลยอย่างถ้าแบตเนาะ ได้ไว้ให้หน่อยนะ ได้สองข้างไปสองข้างไปสองข้าง สองข้างมีได้ถึงแล้ว มีในถังแล้วใช่ไหม นี่ แล้วกิโลแต่มาได้ดังกิโลกิโล แล้วโตให้คุณมา
มีลูกค้ามาสั่งกุ้งไว้แล้ว สั่งไปกี่โล สั่งไปกี่โล
โลเดียว
โลเดียว
สองข้างไปสองข้าง
ไม่ต้องสั่งสต็อกแกเพียบเลย
ล้างไปได้แล้วโอ๊ต
<laughs>
ใช่ แต่ไปจ้าง ไม่สั่ง
แกเอาไปเต็มกระติกไว้แล้ว
เอาเนาะ วันนี้ลงกี่แผงเนี่ย สอง สามแผง
เนี่ยนาดำอยู่โน่น กำลังสาวนาดำ ลมแรงหน่อยนะครับนะ เติมน้ำลงไปนะดูนะดูนะดูนะ เว้ย
อยู่คนโน้นที่หาโหลมีอยู่แล้ว
อยู่อีกหัวที่เอาแกขึ้นมาล่าสุด 4-5 โลไม่อยู่ครับแกบอก นะ เมื่อกี้มีลูกค้าสั่งยายไปแล้วนะ ก็น็อกน้ำแข็งไว้อย่างนี้นะครับเพื่อความสดนะ เพื่อความสดดูครับ
นี่
โอ้ย ว้า ยอด
สุดยอดไหม
สุดยอดแล้วยาย ครับผม EP นี้ก็จะต้องขอลานะครับ ไปในเพียงเท่านี้นะครับนะ หน้านี้อวนกุ้งกันได้เยอะมากๆเลยนะครับนะนะครับก็ดีใจกับชาวประมงด้วยนะครับนะ ครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆต่อไปคุณผู้ชมนะครับนะ เดือนต่อไปทำอะไรวางจับอะไร เดี๋ยวจะอัปเดตค่อยๆอัปเดตให้ดูนะครับนะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
วัด